สวัสดีครับพบกับเราเอง label นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเกี่ยวกับ รหัสนะครับ FIFA Mobile นะครับว่า ของผมนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า เป็นรหัสที่ผมเพิ่งเล่นนะครับ ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับผมซึ่งดูเหรียญแล้วก็น่าจะรู้นะครับ มีแค่ 50,000 กว่าบาทเองนะครับ โอเค ว่าผมมีนักเตะ มี ชุดจริงชุดสำรองอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยว ไปดูนักเตะกันนะครับ ผมจะตั้งค่าไว้เป็นระบบ 433 นะครับ โอเค นี่คือนักเตะนะครับ ชุดหลักหรือว่าตัวจริงของทีมผมนะครับ ก็หลักๆก็จะมีพูลิสิตนะครับ ได้มาจากเชลซีนะครับ แล้วก็มาร์ติเนสได้มาจากอินเตอร์มิลานนะครับ แล้วก็ ชื่อไอตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะ แล้วก็อีกมากมายนะครับ แล้วก็โฟเดนนะครับ แล้วก็อาราบานะครับ ก็ได้นักเตะจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็ จากทีมยังบอยนะครับ ก็มีนี่คือตัวหลักของผมนะครับ ค่าพลังสูงสุดก็จะมีอยู่ 85 นะครับรองลงมาก็จะเป็น 84 นะครับ รองลงมาอีกก็ 82 แล้วก็ 81 นะครับ นี่คือชุดหลักของผมนะครับ โอเค เราจะไปดูชุดสำรองกันนะครับ หรือว่าตัวสำรองนั่นเองนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง Market นะครับ เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่คือ นักเตะทั้งหมดใน ID ของผมนะครับ เมื่อกี้ให้ชมแค่ชุดหลักเนาะ แต่ว่า อันนี้ก็คือให้ชมแบบ ทุกคนเลยทั้งชุดหลักแล้วก็ตัวสำรองนะครับ ก็จะมีใครบ้างนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีไม่เยอะครับ แล้วก็ค่าพลังก็อันน้อยนิดเหลือเกินนะฮะ ค่าพลัง70 ขึ้นไปก็มีไม่กี่ตัวนะครับ นี่ครับ 70 ครับ ค่าพลัง 70 ก็พวก 80 ก็จะอยู่ข้างบนครับ นี่ ครับ ตัวที่แพงที่สุดนะครับสำหรับ ID นี้ก็น่าจะเป็น โฟเดนนะครับ โฟเดนกับอาราบานะครับ รองลงมาก็จะเป็น พูลิสิตนะครับ นะพูลิสิต600,000นะครับ โฟเดนกับอาราบาก็700,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่คือนักเตะในทีมของผมนะครับ โอเค นี่คือ ID คร่าวๆของผมนะครับว่า มีตัวละครนะครับ มีนักเตะ อะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับ ID FIFA Mobile ของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพราะ ผมเพิ่งหาฝึกเล่นหรือหัดเล่นเกมนี้นะครับ ก็ ใครที่อยากเล่นด้วยกันก็ มาเล่นด้วยกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ